สวัสดีครับผมหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้ว เบามากผมกลัวจริงๆว่าข้างในจะไม่มีอะไร คราวนี้จะมารีวิวมันเป็นanti foaming mask นะครับผม ก็คือกันน้ำลายกันอะไรพวกนั้นนะครับ กระเด็นใส่หน้า คือ ก็คล้ายๆหน้ากากอนามัยแต่ว่ามันเป็น ประมาณนี้นะครับ ผมลองดู ดูมันกระจอกมาก ดูพลาสติกธรรมดามาก สมราคา 48 บาทไหมเนี่ย เอาลองดู นะครับ ดูกระจอกกระจอกมาก กระจอกจริงๆนะครับผม ไอ้ตัวนี้จะเป็นแว่นตา นะครับ ไอ้ตรงนี้จะประกบเข้ากับ ต้องดูรูป โอเค หน้าตาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้นี่น่าจะอยู่อย่างนี้ ไอ้นี่น่าจะล็อกเข้าตรงนี้ ผมเข้าใจว่านะครับ เนี่ยตรงนี้ ใช่เลย มันล็อกเข้าตรงนี้นะครับผม ดูเหมือนจะหลุดง่ายจัง ดูเปราะบางมากอ่ะ ผมใส่แว่นใส่ได้ไหมเพราะว่ามันไม่ทับกันนะ โอเคครับ อันนี้ก็ ปกป้องเราได้อย่างดีเลยคือหนึ่ง มันเป็น พลาสติก ปิดตรงนี้หมดเลยครับผม เพราะฉะนั้นอะไรที่กระเด็นกระเด็นมาละอองที่มาข้างหน้านี้เก็บหมดนะครับผม ไอ้ข้างๆนี่ผมว่าเราก็คงต้องใส่หน้ากากอนามัยซ้อนทับอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็ ผมว่าโอเคเลยใช้งานได้ดีเลยนะ เยี่ยมเยี่ยม 48 บาท คือถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์เรื่องของไอเดียก็ 48 บาทไม่แพงนะ แต่ถ้าพูดถึงเนื้อวัสดุแล้วผมบอกโอ้พลาสติกธรรมดามาก แค่นี้คุณขาย 48 บาท แต่ 48 บาทนี่คือราคาถูกที่สุดที่ผมหาเจอใน Lazada แล้วนะครับ ผมเจอนอกนั้นแบบโอ้โห50 กว่าอะไรเงี้ย60นะ อันนี้ 48 บาท ผมว่าถูกที่สุดละ ถ้าใครเจอถูกกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกผมแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ก็คงใช้ได้โอ้ยผมว่าผมเอาไปต่างจังหวัดด้วยดีไหมเนี่ย กลัวหายแล้วกัน สั่งมากว่าจะมา มันก็โอเคนะ มันโอเคนะผมว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอเค ชอบชอบชอบ ดีไซน์โอเคนะครับผม วัสดุต้องหักหน่อยนะครับ คงให้ 5 ดาวไม่ได้วัสดุให้แค่ 3 ดาวนะครับผม ความแข็งแรงคงทนก็อยู่แค่ 3 ดาวนะครับผม ประโยชน์การใช้งานก็ มันระดับหนึ่งด้านหน้านะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้ พวกฝุ่นอะไรที่เราหายใจเนี่ยก็มันไม่ได้ปกป้อง มันปกป้องแค่ไอ คือของเหลวละอองน้ำลายอะไรพวกเนี้ยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ยังให้ 3 ดาวอยู่ดีในส่วนของประโยชน์การใช้งานนะครับผม ราคาเลย ราคาผมก็รู้สึกว่าวัสดุคุณแค่นี้นะ ผมให้ค่าไอเดียคุณไปแล้วนี่ผมก็ให้ 30 กว่าบาทแค่นั้นนะ ขาย48 บาทผมก็ยังแพงไปนะ ความคุ้มค่ามันต้องดูว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนดูมันก็เปราะบางไม่คงทนนะอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับผมให้ดาวสรุปเลยเนี่ยผมให้แค่3ดาวแต่ผมก็ถือว่าโอเคนะครับใครสนใจอยากจะลองซื้อมาใช้งานดูผมว่าก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมแต่ว่ารู้สึกมันน่าจะถูกกว่านี้หน่อยแค่นั้นเองแต่มันไม่มีถูกกว่านี้ใครเจอถูกกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ผมว่าโอเคแหละนะใครสนใจก็หาเอาเองใน Lazada นะครับผมร้านไหนผมไม่บอกหรอกนะครับเอา search เอาไงหาเจออยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าจะหาเจอถูกระดับนี้หรือเปล่าหรือถูกกว่านี้นะครับเจอถูกกว่านี้คอมเมนต์บอกครับ ซื้อแพงกว่านี้ไม่ต้องมาบอกผมครับผมเจอเยอะแยะนะครับผม ก็ ครับผม ก็ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมที่สละเวลาดูคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ